ทักทายยามค่ำคืนจ้ะพี่น้อง หิวรอบดึกเที่ยงคืนที่เมืองไทยน่าจะหกโมงเช้าแล้ว ไปทำงานเลิกงานเที่ยงครึ่ง กินขนมปังที่โรงงานมา มาถึงบ้านทำการบ้าน ไม่มีเวลากิน ไปโรงเรียนบ่ายสาม เลิกเรียนหกโมงเย็น มาถึงบ้านก็เหนื่อยทุกคนนอน ลืมกิน นอนเลย ตื่นมาเที่ยงคืน หิว กินไปด้วยเล่าไปด้วยเดี๋ยวเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเป็นยังไง เรามาอยู่กับเขาใหม่ๆนี่ มันแตกต่างมากนะทุกคนกับอยู่บ้านเรา บ้านเรามันยังไม่ มันไม่ต้องปรับตัวอะไรมากด้วยภาษาวัฒนธรรมใช่ไหม แต่พอเรามาอยู่กับเขาที่นี่วัฒนธรรมแตกต่างนิสัยการกินการอยู่หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตก็แตกต่างกันมากๆเลยทุกคน เรามาอยู่นี่ใหม่ๆอ่ะด้วยความที่แบบว่าเราไม่มีใครใช่ไหม เราก็มีเขาคนเดียวอย่างเงี้ย พอเขาพูดอะไรที่แบบว่ามันไม่ถูกหูเราก็น้ำตาไหลนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าเนาะ ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราอ่ะเพิ่งมาอยู่ด้วยกันปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย เขาไปหาเราที่ไทยไป holiday ไปเที่ยวไปกินไปอะไรเงี้ยเขาใช้เงินเต็มที่ใช่ไหม แต่พอมาอยู่กับเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขาอยู่ที่นี่มันเป็นชีวิตปกติเราอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอืมด้วยภาษาด้วยบางทีสื่อสารกันไม่รู้เรื่องภาษาผัวภาษาเมียนี่ขนาดเราอยู่กันสองคนนะทุกคน ถ้าเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เราอยู่บ้านใหญ่อย่างเงี้ยเข้าใจเลยค่ะว่าเราจะอึดอัดขนาดไหนขนาดอยู่กับสามีนะเราอยู่ด้วยกันเราพูดกันได้นี่บางทียังอึดอัดเลย เวลาเราอึดอัดเนี่ยเราต้องคุยกันนะทุกคนไม่คุยไม่ได้นะไม่คุยแล้วเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้มันจะค่อยๆมีช่องว่างมันจะค่อยๆห่างแต่ถ้าเราไม่คุยเราต้องคุยกันทุกเรื่องมาอยู่ใหม่ๆเขาพูดผิดหูเรางอนเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะค่อยๆบอกเขาอืมบางทีหายเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาช่วงหลังๆนี่เขาเริ่มรู้แล้วเวลาเรางอนอาการเราจะเป็นยังไงเขาก็จะเริ่มปรับตัวเข้าหาเราเหมือนกันอย่าว่าแต่มาดุมาว่ามาตบมาตีเลยทุกคนแค่เขาพูดผิดหูน้ำตามันก็ไหลแล้วเพราะเรามาอยู่กับเขาใช่ไหมอืมเรามาอยู่กับเขาเวลาเขาใช้คำพูดหรืออะไรก็ตามยิ่งคำพูดที่เขาพูดดังๆ Was machst du อย่างเงี้ยเวลาเราทำอะไรเสียงดังใช่ไหมที่จริงแล้วเขาไม่ได้ดุไม่ได้อะไรนะทุกคนแต่เขาเป็นอย่างนี้จริงๆแต่เราตกกระใจไงอืมน้ำตามันจะไหลเลยนะช่วงหลังๆมานี่เวลาเขาพูดเสียงดัง Was machst du อย่างเงี้ยเราจะเงียบพอเราเงียบปุ๊บนี่เขาจะรู้เลยป้าจะรู้เลยว่าเราอะ อาการแบบจะร้องไห้แล้วอะไรเงี้ย ถ้าเราเดินหลบเข้าไปในห้องน้ำคนเดียวนี่เขาตามไปเลย เดี๋ยวนี้รู้แล้วค่ะทุกคน มันต้องค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ย เราต้องพึ่งเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมาใหม่ๆนี่เราต้องเราต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง และที่สำคัญเราต้องเรียนรู้ภาษาให้เร็ว ถ้าเขาให้เรียนเรียนเถอะนะคะ มีโอกาสได้เรียนเรียน เพราะเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ง่ายขึ้น เพราะคนที่นี่เขาพูดตรงบางทีเราอาจจะรับไม่ได้ เตรียมตัวมาดีมีชัยไปครึ่งนะคะ ถ้าคิดจะมาอยู่ต่างประเทศเราต้องมีได้ภาษาบ้าง เราได้บ้าง แต่มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่ได้ใช้ภาษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนมาอยู่ที่นี่ เราเรียนที่ไทยเราเรียนได้ เราได้เราได้ตรงตรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อไปสอบ แต่ออกจากโรงเรียนมาเราก็ไม่ได้พูดกับใครแล้ว เราก็พูดไทย แต่อยู่เยอรมันนะมาอยู่ที่นี่เราใช้ภาษาเยอรมันร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะค่อยๆเก่งขึ้น เราจะค่อยๆพัฒนา ต่อให้เราพูดไม่ได้เก่ง แต่เราก็จะเริ่มฟังออก ตั้งหลักมาให้ดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ กินโยเกิร์ตก่อน <laughs>